กรณีที่มีชาวต่างชาติหนึ่งรายนะครับมาติดเชื้อฝีดาษวานรนะครับแล้วก็หลบหนีไปยังต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็หลายคนเกิดความกังวลนะครับว่าจะมีการติดเชื้อในประเทศไทยบ้างแล้วหรือไม่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินะครับล่าสุดมานี้นะครับทางสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ตก็ยังยืนยันนะครับว่าในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตยังไม่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรแต่อย่างใดนะครับในส่วนของมีผู้ชายไทยกรณีก่อนหน้านี้นะครับที่มีผู้ชายไทยรายหนึ่งนะครับที่มีอาการเป็นไข้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ทางสาธารณสุขนะครับก็ได้นำเชื้อไปตรวจเป็นที่เรียบร้อยโดยเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีการติดเชื้อแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามนะครับทางสาธารณสุขเองก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนประชาชนนะครับอย่าวิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเชื้อดังกล่าวนี้กว่าที่จะติดจากมนุษย์สู่มนุษย์นี่ก็ถือว่าไม่ใช่ง่ายเป็น ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับผู้ชมครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีรายละเอียดในเรื่องดังกล่าวนี้ที่จะมาบอกให้กับคุณผู้ชมนะครับไปติดตามได้จากรายงานพิเศษในวันนี้กันต่อเลยครับ
จากกรณีที่ช่วงเย็นวานนี้เจ้าหน้าที่นำผู้ป่วยต้องสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อฝีดาษลิงมารักษาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ข้อมูลล่าสุดจากนายแพทย์วีรศักดิ์หล่อทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแจ้งว่าผู้ป่วยเป็นชายไทยอายุประมาณ สี่สิบ ปีมีอาการไข้สามวันและมีตุ่มออกมากทั้งตัวไม่มีต่อมน้ำเหลืองโต ทางโรงพยาบาลรับตัวมาจากโรงพยาบาลถลางเพื่อตรวจวินิจฉัย พี ซี อาร์ ห้องปฏิบัติการหาเชื้อว่าเป็นโรคฝีดาษลิงหรือไม่ จากการสอบถามพบว่าผู้ป่วยไม่มีประวัติสัมผัสเสี่ยงกับชาวต่างประเทศไม่เที่ยวบริการอยู่บ้านกับครอบครัวปกติและไม่มีอาชีพเสี่ยงเบื้องต้นวินิจฉัยว่าเป็นโรคสุกใสแต่เนื่องจากช่วงนี้มีการเฝ้าระวังโรคฝีดาษวานร เมื่อพบเคสแบบนี้จึงต้องมีมาตรการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นส่งตัวอย่างตรวจที่ห้องปฏิบัติการใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันจึงจะทราบผลการตรวจขอให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าโรงพยาบาลมีความพร้อมในการเฝ้าระวังคัดกรองโรคคัดแยกผู้ป่วยตามมาตรการควบคุมโรคฝีดาษวานร
ครับ
ด้านนายแพทย์
ครับ
แลบที่สองนี่ก็คือที่
กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตให้สัมภาษณ์สดผ่านรายการผู้ว่ารายงานประชาชน
กรมวิทยาศาสตร์นะครับไอ้ ที่เรา confirm ทั้งสองแลบเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเคสแรก
ทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตเช้านี้
เราต้องต้อง
อ๋อ
ว่า
confirm
ครับ
ภูเก็ตมีมาตรการเฝ้าระวังโรคฝีดาษลิงอย่างเข้มข้น
ครับแต่ถ้าเป็นทั่วๆไปคือก็แลบเดียวฮะเรา
ดังนั้นหากโรงพยาบาลใดพบผู้ป่วยเข้าข่ายมีตุ่มผื่นแดงมารักษาจะทำการตรวจหาเชื้อฝีดาษลิงทุกรายเช่นเดียวกับรายผู้ป่วยชายวัย สี่สิบ ปีซึ่งขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตยืนยันว่าขณะนี้จังหวัดภูเก็ตพบผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรเป็นชายชาวไนจีเรียเพียงรายเดียวและถูกจับกุมตัวได้ที่ประเทศกัมพูชาส่วนกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง สิบเก้า รายที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยรายแรกยังกักตัวและไม่พบว่าป่วยเป็นฝีดาษวานรยืนยันจากผลตรวจทางห้องปฏิบัติการมีผลเป็นลบทุกรายทั้งนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะสอบถามอาการทุก เจ็ด วัน สิบสี่ วัน และ ยี่สิบเอ็ด วันเมื่อครบการกักตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และจะเก็บตัวอย่างเชื้อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการอีกครั้ง
และที่สำคัญอย่างนึงคืออย่างนี้ครับว่า
ครับ
ฝีดาษวานรเนี่ยเป็นโรคติดต่อ ใช้คำว่าติดต่อยากหรือไม่ง่ายเลยฮะมันต้องมีการสัมผัสกันโดยตรง
ครับ
เนื้อแนบเนื้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นจะเห็นภาพอยู่เราก็จะเห็นว่าผู้ป่วยที่มี
อ๋อ
ผื่นขึ้นเดินสวนกันเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเขามีผื่นขึ้นแบบชัดเจนสามารถสังเกตเห็นได้อยู่ครับมันไม่เหมือนโควิดฮะเราเดินสวนทางกันเนี่ยถ้าเขาไม่มีอาการเราไม่รู้เลยนะ แต่ถ้าฝีดาษวานรนี่เราเห็นละ
อ๋อ ครับ
เพราะการสัมผัสก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นสัมผัสโดยตรงสัมผัสโดยตรงไหมใกล้ชิดแบบเนื้อแนบเนื้อแล้วก็มี
ครับ
สัมผัสสารคัดหลั่ง
ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต